สวัสดีครับ เพื่อนๆจะเอาไปหมดแล้ว เพื่อนๆชาว Socialcam ตอนนี้มาเล่นน้ำที่
ที่ไหนคะ
มหาทลัยครับ
มหาทลัยอะไรอ่ะ
มหาทลัยเกษมบัณฑิตยูนิเวอร์ซิตี้ กับเพื่อน
เพื่อนๆหรือน้องคะ
ๆน้องน้องก็ได้นะพูดมันกระดากปากมาก ฮัลโหลคิว
โอ๊ย
ทักทายหน่อยสิ เดินเดินไปหาก็ได้ เดินไปใกล้ตามไป
นี่นะคะมาแล้ว
ถ่ายนิตยสารเกย์ไว้หน่อย
ทำไมไม่ไหวอ่ะ
เขิน
นี่ ที่ไหนนะ
คู่เก๋
นิตยสารเกย์
อันนั้น ก็อีกคู่หนึ่งครับ
อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะที่เป็นเกย์นะคะ
คือในห้องน้ำเราจับคู่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วมีอีกตัวอยู่ไหนวะ
อันนั้นนอก
นู่นไปหลับแล้วจ้า
คอกครับ
ข้างบนนู่น
อันนั้นพวกนอกจารีตครับ
อีกตัวอยู่ตรงนู้นครับ
ศิลปินดูแล้วมองไอ้มึงรอให้เพื่อนเรียกเหรอเฮ้ย
นี่ดูหญิงเหรอ
เมียอยู่
นี่จานเพื่อน
ครับผม ก็แค่นี้ก่อนนะครับถ้าไม่จมน้ำ แล้วจะอาจจะมีคลิปต่อไปบ๊ายบายบุยบุย
บ๊ายบาย
เราเดินมาเรื่อยๆ